ครับเอ่อเรียนถามเรื่องป้ายที่มาแปะทับวันนี้ครับว่าทางเขตได้รับแจ้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ่อกรณีที่มีการมาปิดทับป้าย ซึ่งชื่อเดิมเนี่ยชื่อว่าพิบูลสงครามนะครับ ก็เราได้รับรับแจ้งจากเอ่อระบบ การรับร้องทุกข์ของทัฟฟี่ฟองดูนะครับของกทมเราเนี่ยนะครับ ก็คือพอเราเห็นปั๊บเนี่ยเราก็มีการตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเอ่อเป็นอย่างไรนะครับ สะพานพิบูลสงครามเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่เขตดุสิตนะครับ แต่ว่าในความรับผิดชอบจะอยู่ในของสำนักการโยธานะครับ การปรับปรุงสะพานการซ่อมแซมสะพานต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของสำนักการโยธา แต่จะอยู่ในพื้นที่เขตรับผิดชอบของเขตปกครองนะครับ ซึ่งเราก็พยายามสืบ ซึ่งขณะนี้เนี่ยถามว่าใครมาติดตั้งเรายังตอบไม่ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป ดูจากกล้อง ซี ซี ที วี อีกชั้นหนึ่ง แต่จากการที่เรามาแก้ไขนะครับ โดยศูนย์ก่อสร้างหกบูรณะหกเนี่ยนะครับของกทมเนี่ย มาเอาออกไปเนี่ย ดูลักษณะของกาว น่าจะยังไม่นาน น่าจะยังไม่นาน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรีวายกล้อง ซี ซี ที วี ดูว่าใกล้ๆเนี้ยทั้งของตำรวจและ ของกทมเราเนี่ยตรงไหนมีใครที่ ผิดสังเกตบ้างมีพิรุธบ้าง ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่เอามาเกี่ยวข้องวันนี้ก็มีทั้งกทมก็คือศูนย์ก่อสร้างบูรณะหกของสำนักการโยธาแล้วก็สำนักงานเขตเราด้วยเข้ามาดูแล้วก็เจ้าที่ตำรวจสนบางโพเพื่อจะนำไปเป็นหลักฐานในเรื่องของการที่จะสืบหานะครับพิสูจน์ทราบบุคคลที่ไม่พึงประสงค์ตรงนี้
กลับนู่นเลย
แต่ส่วนกรณีในเรื่องว่าทำเพื่ออะไรอันนี้เรายังตอบไม่ได้ต้องบอกว่าเรายังตอบไม่ได้นะครับว่าเราเพิ่งรับทราบมาเมื่อประมาณสัก
กลับนี้ กลับ กลับกลางสะพาน
สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงของวันนี้นะครับเราก็รีบมาดูเลยเพื่อจะปรับแก้
ครับ อย่างนี้เรียกว่าเข้าข่ายการทำลายทรัพย์สินราชการได้ไหมครับ
ครับ ก็อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์ทราบดูก่อนว่าว่าคืออะไรนะครับมันก็จะมีพรบอยู่หลายส่วนนะครับอาจจะมีพรบในเรื่องของความสะอาดอาจจะมีพรบในเรื่องของเอ่อ เรื่องของเอ่อที่สาธารณะหรือสถานสาธารณะไอ้นั่นเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เรายังตอบชัดเจนไม่ได้ครับผม
เอ่อลักษณะการกระทำเนี่ยดูค่อนข้างที่จะป้ายตัดอย่างจริงจังเลยทีเดียว อันนี้นี่เป็นไปได้ไหมว่าเอ่ออาจจะเป็นหน่วยงาน หรือเปล่าหรือว่าเป็นกลุ่มคนในลักษณะรูปแบบไหน
เอ่ออันที่หนึ่งถ้าจะบอกว่าหน่วยงานคงไม่ใช่เพราะว่าคงไม่ใช่ลักษณะของสะพานเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่ามันจะเป็นทรายล้างและส่วนใหญ่จะเป็นคอนกรีตแต่ว่าอันนี้เป็นลักษณะเหมือนอะคริลิกซึ่งอาจจะมีการจงใจที่มาดูลาดราวก่อนอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องเพราะเราคงต้องสืบทราบต่อเนื่องกันนะฮะเพราะฉะนั้นหน่วยงานไม่ใช่แน่นอนกลุ่มบุคคลเราก็ยังไม่แน่ใจว่ากลุ่มไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าเราไปเดาไม่ได้เดาไปเดาไม่ได้นะครับเนื่องจากสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบว่ากลุ่มบุคคลหรือเป็นบุคคลธรรมดาหรือจะทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรยังตอบไม่ได้ครับตอนนี้ต้องเรียน
เอ่อขออนุญาตครับความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ความเสียหายก็เฉพาะทรัพย์สินซึ่งเราอาจจะต้องมาปรับปรุงให้อยู่ในสภาพเหมือนเดิมนะครับก็คงเดี๋ยวเราคงประสานหน่วยงานกทมของเราเข้ามาดูแลเพื่อจะให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเช่นเดิม ครับ
อันนี้ขอขออนุญาตถามเอ่อทำไมต้องเป็นท่าราบครับพอจะทราบไหมท่าราบมันตำบลในราชบุรี
เอ่อกำลังสืบข้อมูลอยู่ฮะเพราะเราเพิ่งได้รับเรื่องมาประมาณเที่ยงของวันนี้แล้วเราก็พยายามขุดว่าทำไมต้องท่าราบนะฮะแต่ว่าพิบูลสงครามเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของเอ่ออะไรนะท่านท่านท่านที่เป็นคนเก่าๆนะฮะนะเพราะเพราะนามสกุลนี้เราก็คงจะได้ยินกันแล้วนะแต่ท่าราบนี่กำลังจะสืบข้อมูลอยู่ว่าคืออะไร <laughs> คืออะไรเพราะมันมันสั้นๆนะฮะเราเราเราไม่ทราบความหมายมันคืออะไรครับผม ประวัติสะพานอันนี้ต้องเรียนตรงๆฮะพอดีเราในฐานะที่เป็นพื้นที่เขตดุสิตก็จริงฮะแต่ว่าคนที่สร้างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกทมเราสำนักการโยธาเราซึ่งประวัติเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างมาตั้งแต่สมัยไหนนะฮะในที่เราเข้ามาเนี่ยน่าจะดูจากถ้าจะดูจากพศ ปีพศที่เขาสร้างนะครับตรงนั้นเองครับ ครับ